เอาปุ๋ยจักรวาลไปใส่สองครั้ง ลูกออกมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ใหญ่มากเนาะ
เนื้อแน่นหวานกรอบแล้วก็น้ำหนักดีเสมอ
เสมอ
เสมอ ลูกเสมอ ตอนนั้นมันไม่เสมอมันดึงขึ้นมาเสมอกันหมด
แพงไหมจักรวาลซื้อไปแพงไหม
ถูก เจ้าถูกแต่ดี
ถูกแต่ดี
โพส อ่ะ ปุ๋ยจักรวาล จะพอดีไปเหมาสวนเขา พอดีลูกลูกมันเล็กเนาะไม่เสมอแล้วก็เลยเอาปุ๋ยจักรวาลไปใส่สองครั้ง ลูกออกมาเป็นแบบนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ใหญ่มากเนาะ
เนื้อแน่นหวานกรอบแล้วก็น้ำหนักดีเสมอ
เสมอ
เสมอ ลูกเสมอ ตอนนั้นมันไม่เสมอมันดึงขึ้นมาเสมอกันหมด
จากลูกที่ไม่ค่อยเสมอกันมาเสมอกันได้เหรอแม่แดง
ใช่ เพราะว่าเพราะมันตัวนี้ก็ขึ้นมาเลย
อืม
นี่ไง เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มันเล็กนะเดี๋ยวนี้มันใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วอันนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
ขึ้นมาแทนแล้ว เนี่ย นี่ไง เนี่ย เนี่ย
ประมาณสักยี่สิบวันแล้วใช่ไหมตั้งแต่ใส่ปุ๋ยนี่
ได้ ได้สิบวันยี่สิบวันยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวัน
เจ้าเป็นอย่างนี้เก็บตอนเนี้ย
โอ้ครับผม อันนี้ก็ได้ได้ได้เวลาได้เวลาเก็บหรือยังครับแม่แดง
ไม่มีแตกไม่มีร่วง เก็บวันเนี้ย
เก็บวันนี้ใช่ไหมครับ
เต็มสวน
อืม มีลูกแตกไหม
มีที่ทับมันหนัก มันทับมีเป็นบางบางลูก
อ๋อ มันทับกันนะ
ไม่แตกเป็นเป็นต้นนะไม่แตก
ส่วน ส่วนน้อยใช่ไหมครับ
เกือบไม่มี แต่มันมีเป็นบางบางลูกแค่นั้น
อืม
มันก็จะซ่อนอยู่ที่มันมีอาการ
อืม
เพราะมันไปทับไง
ครับ
ทับแล้วไม่ได้อากาศเพราะเนื้อตอนแรกมันชี้โดชี้เด่อย่างนี้เนาะพอดีเราใส่ปุ๋ยไปแล้วมันทับลงมามันอย่างเงี้ย
อืม
เจ้าโอเคไหม
ต้องต้องถามแม่แดงว่า
จ้า
โอเคไหม ประทับใจไหม
ประทับใจและอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรของเราที่เจ้าสวนลำไยนะเจ้าละปูนเจียงใหม่เนาะเพราะเสร็จอ่ะก็คือเป็นผลไม้หลักของคนบ้านเฮาเจ้า
สำหรับจักรวาล
แล้วถ้าเราได้ใจอันนี้แล้วคือประทับใจเมื่อก่อนแมนมันจะมีหล่นและแตกเจ้าตอนนี้
อืม
คือดีใจมากๆที่ว่าน้ำหนักดีจ้าน้ำหนักดีแต๊ๆเลยเจ้าทุกคนมาที่วิทยามาดปุ๊กได้เลยเนาะเพราะว่ามาที่นะ
คุ้มค่าราคาไหมคุ้มค่าราคาไหมครับ
ค่า คุ้มค่ามากเลยเจ้า
แพงไหมจักรวาลซื้อไปแพงไหม
ถูก เจ้าถูกแต่ดี
ถูกแต่ดี
โพส อ่าถูกแต่ดีได้เปอร์เซ็นต์ที่ดีและประทับใจ
ครับ
กระเป๋าก็ไม่ได้หลุดละ ตอนนี้ทุกครั้งมันหลุดไปแล้วก็ไม่ได้
อย่างนี้ต้องมีกำไรเนาะแม่แดงเนาะ
จะได้แน่นอน
ครับ
ค่ะนี่แหละ
แม่แดงฝากเบอร์โทรหน่อยครับ เบอร์โทรแม่แดง
ศูนย์เก้าแปด เจ็ดแปดหก ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่
ครับเผื่อมีใคร
เจ้า เจ้าแม่หลวงแดงป่าไผ่เจ้า
โทรมาสอบถามเนาะ แม่หลวงแดงป่าไผ่นะครับ
เจ้า